หลายๆ คนก็คงจะเคยเห็นกันมาแล้วกับเรื่องราวคู่รักชายชายจากผลงานต่างๆของ nightmarefilm ไม่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอหรือ miniseries ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็ให้ความสนใจกันมาก แต่ก็นั่นแหละเพราะเรื่องราวของพวกเขามันก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมดแค่นั้น แต่ครั้งนี้เตรียมพบกับมินิซีรีส์วายเรื่องแรกแบบเต็มเรื่องของ nightmarefilm กับผลงาน Bad Brother รักร้ายน้องชายตัวแสบ เรื่องราวของพี่ชายสุดเนิร์ดที่ดันไปตกหลุมรักกับน้องชายตัวแสบข้างบ้าน ซึ่งนำแสดงโดยน้องซืออี้และน้องแมนจู เรื่องราวจะวุ่นวายแค่ไหนนั้น เราลองไปฟังนักแสดงนำของมินิซีรีส์พูดถึงเรื่องราวในซีรีส์กันดีกว่าค่ะ
miniseries เรื่องนี้นะครับเป็นมินิซีรีส์วายก็ประกาศไปในเพจหลายๆครั้งนะครับว่าเป็นซีรีส์วายซีรีส์วายครับเป็นซีรีส์เกี่ยวกับชายชายหลายๆคนนะครับก็อาจจะเห็นว่าไนท์แมร์เนี่ยอาจเคยทำผลงานที่มีคู่ชายชายเป็นส่วนเล็กๆนะครับเป็น
ชายชาย คู่ชายชาย
piece of series is me ซีซั่น2นะครับก็จะมีแบบคู่ต้นเม่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นส่วนน้อยเนาะแต่ว่ามินิซีรีส์เรื่องนี้จะเอามาทำเป็นผลงานเป็น main หลักเลยอยากให้รอดูด้วยเพราะเป็นผลงานแรกเลยที่ทำแบบนี้ครับ
เรื่องย่อนี่ก็คือมันจะมีคู่พี่ชายน้องชายอยู่คู่หนึ่งพี่ชายน้องชายที่อยู่ข้างบ้านกันพี่ชายชื่อพอชน้องชายชื่อปั้น
ข้างบ้านข้างบ้าน ปั้น
พี่ชายเนี่ยเป็นคนที่นิสัยนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยยุ่งกับใครครับแต่ว่าปั้นเนี่ยจะนิสัยตรงข้ามกันอย่างมากเลยปั้น
คือปั้นก็แบบเป็นวัยรุ่นทั่วไปเนี่ยแหละครับก็เป็นคนหัวร้อนครับเป็นคนหัวดื้อหัวแข็งแล้วก็เป็นคนเลือดร้อนอะอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีอยู่วันหนึ่งนะครับพอสเนี่ยมันไปยืมหนังสือมาแล้วมันก็บังเอิญไปเจอกับปั้นที่กำลังจะมีเรื่องอยู่ปั้นมันเจอพอสมันก็ตกใจคือกลัวว่าพอสเนี่ยจะเอาเรื่องที่ปั้นไปมีเรื่องไปฟ้องแม่มันก็เลยหาทางหนี
แล้วก็นั่นแหละครับเป็นแบบเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดถ้าเกิดเอาจริงๆนะครับถ้าเกิดพอร์ชอะไม่มาขวางปั้นใช่ไหมคือซีรีส์เรื่องนี้ก็ไม่เกิดเอาจริงๆงั้นก็รอดูนะครับว่าหลังจากที่ปั้นเนี่ยพาพอร์ชหนีไปแล้วจะเกิดเรื่องอะไรตามมาก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของ nightmarefilm นะครับที่ทำมาแบบเต็มๆนะครับ
เป็นการพลิกบทบาทของผมของพี่อายจะมีนักแสดงใหม่ด้วยก็คือพี่เจนะครับก็รอติดตามผลงานการแสดงของพี่เจด้วยเพราะว่าเป็นผลงานแรกของพี่เจเลยแล้วก็อีกอย่างครับซีรีส์เรื่องนี้แบบสนุกมากผมพี่จูพี่อาร์พี่เจตอนอ่านบทครั้งแรกนี่แบบตกใจอ่ะเฮ้ยแม่งสุดยอดแต่ละฉากนี่โคตรพีคทุก EP นะครับจะแบบจะมีฉากพีคอยู่ตลอดเลยครับยังไงก็รอดูด้วยนะครับเพราะว่าพวกเราเหนื่อยกันมากๆเลยก็ฝากติดตามชมซีรีส์เรื่อง Bad Brother รักลายน้องชายตัวแสบด้วยนะครับขอบคุณครับ
Bad Brother รักร้ายน้องชายตัวแสบด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แค่ฟังเรื่องราวที่น้องๆเล่ามาก็ทำให้อยากดูขึ้นมาซะแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากติดตามผลงานนี้ สามารถติดตามได้ที่ youtube.com Channel nightmarefilm ch และ Facebook Fanpage nightmarefilm Production รับรองว่าฟินคูณ 2 เท่าแน่นอน คอนเฟิร์ม